เนี่ยได้สี่คนเลย เหลือยายพร เหลือยายพร อยู่นู่น อยู่นู่นเลย เอาแม่จ่ายคนละ 20 บาท เอาแม่จ่ายคนละ <laughs> เดี๋ยวจะให้แม่ทิปคนละ 20 บาทนี่ อ่ะแม่ ไปให้ทิปคนละ 20 บาท อาจี้ 20 บาท เอาไปทิปนู่นคนละ 20 บาท เอาไปทิป เดินไปดิ อ่ะ เอาไปทิป <laughs> ลุกขึ้น ลุก อ่ะ ครบสี่คน อ่ะ โอ้ย คนเต้นอย่ายุ่งดิ เอาแค่สี่คนอย่ายุ่ง เอามา เอามา เอ้ย อย่ายุ่ง ได้หรือยัง คนละ 20 บาทรางวัล เออ ครบหรือยัง เอาคนเต้นอย่างเดียว อ่ะ ลูกชาย เอา มา มา เอ้ย ไม่ได้ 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 อย่ายุ่ง เอามา มา เออ เอาช่างมัน พอ เอาไป เออ พรุ่งนี้เอาไปซื้อน้ำแข็งเด้อ พรุ่งนี้เอาไปซื้อน้ำแข็งเด้อ อะไร ที่รักมีสี่คนเอง ขายไว้มั้ยเนี่ย อะไร ไม่ได้ ดี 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 พอ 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 อะไร
อย่างนี้ถึงสว่างเลย
ไม่ได้ พอแล้ว พอแล้ว เอาไว้ 50 บาท เลย เลยกัน ไม่ได้ ไม่ได้ แบงค์ 20 จะหมดแล้ว เอา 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 <laughs> ไว้ เอา พอ ไว้ ไม่เอาแล้วนะ ไม่ให้แล้ว เล่นสนุกสนุก จบแล้ว